สวัสดีครับ หลังจากขายของเสร็จก็ มาเดินเล่นริมเขื่อนนะครับ อันนี้เขื่อนเขาสร้างใหม่ ติดไฟโคตรสวยอะ ภาพไม่ชัดเท่าไหร่เลย ไม่รู้ว่างบประมาณเท่าไหร่แต่ท่าทางจะเยอะเหมือนกัน เขาทำมาโอเคนะครับ แต่ นะก็อย่างที่คิด <laughs> มองไปข้างนอกก็เป็นน้ำโขง ซึ่งมองไม่เห็นอะไรเลยมันมืด <laughs> ต้องตอนกลางวัน ฝั่งนั้นก็เป็นฝั่งลาว ฝั่งนี้ ก็ใกล้ไหลเรือไฟแล้วครับ อีกไม่กี่วัน เขาทำแบบว่าต้อนรับไหลเรือไฟ เพราะว่าไหลเรือไฟคนจะมาเที่ยวนครพนมเยอะเหมือนกัน ไหลเรือไฟเริ่มวันที่น่าจะวันที่สิบสอง ใช่ไหม
ใช่
เริ่มสิบสองป่ะ
สิบสองถึงวันที่ยี่สิบ
สิบสองถึงยี่สิบครับ วันไหลไหลแบบไหลจริงๆเต็มเต็มคือวันที่ยี่สิบ มีไม่น่าจะ ปีนี้น่าจะเยอะครับ เพราะว่ามีสปอนเซอร์เยอะแล้วก็
มีกระทิงแดงปะ
มีเกเตเลด <laughs> เกเตเลดกับเอ็มสปอร์ต ยังไงก็ ไหลเรือไฟอ่ะ เป็นอะไรที่สุดยอดมากสำหรับนครพนม เพราะว่าจะทำให้เมืองคึกคักขึ้นมากแบบ จากปกติ สิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคนจะมาเยอะมาก พื้นที่แบบว่าเนี่ยริมโขงนี่ตอนเนี้ย ไม่มีที่ว่างเลยครับ เพราะว่าคนจะมานั่งดู คนจากฝั่งลาว คนจากเวียดนามเต็มไปหมดเลย ไปแล้วครับ บ๊ายบาย